สวัสดีครับกิติมาสุพรรณอีกแล้วครับ ขายเร่งด่วน บ้านข้างหลังกิตินะครับ บ้านหลังนี้นะฮะยี่สิบเอ็ดตารางเมตร หน้ากว้างสามลึกเจ็ดมีหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องนอน แล้วก็มี หนึ่ง ห้องน้ำครับ ราคา สองแสนเก้าหมื่น บาท ต่อรองอีกลดได้เป็นหมื่น แค่บอกว่าดูมาจากกิติ ไปดูบ้านทรงมะนิลา ข้างหลังกิติครับ ขายเร่งด่วนเลยครับ นี่ฮะเสร็จใหม่ๆนี่ฮะกำลังกำลังขึ้นหลังหลังที่สามหลังนู้นออกแล้วท่านผู้ชม หลังนู้นสามคูณหกออกแล้ว ขอโทษที หกคูณหกขายออกแล้วครับ อ่านี่กำลังจะขึ้นหลังใหม่ หลังนี้ เสร็จใหม่ๆลงสีใหม่ๆเสร็จสามวันแล้วครับ เสาหน้าหก หน้ากว้างสามลึก ลึกเจ็ด ทรงมะนิลาหลังคาหลบนี่นะมีหยดน้ำล้อมรอบ ขายเร่งด่วนเลย ร้านสำรวยค้าไม้นะครับสำรวยค้าไม้ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเดี๋ยวส่งให้เรียบร้อยหน้าต่างบานวีโก้ หลังคามุงด้วยกระเบื้องรอนคู่ นะครับหยดน้ำนี่เสามีการกรุให้เรียบร้อย สองแสนเก้าหมื่นบาทมีหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำมีพื้นที่ใช้สอยห้องน้ำด้วย ฝาตีแนวนอนไม้เกรดเอร้านสำรวยค้าไม้ บอกว่าดูมาจากกิติยังลดให้เป็นหมื่นท่านผู้ชม นะครับ ก็ชี้เป้าซื้อบ้านนะครับใครสนใจซื้อบ้านก็เนี่ยฮะร้านสำสำรวย ค้าไม้ครับ นะอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ นี่ฮะ ด้านหลังครับ สามคูณเจ็ดอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดตารางเมตร นะครับนี่เสาหน้า หก นะครับเสาหน้าหกเสนี่หนาเกือบสองนิ้วนะฮะท่านผู้ชม นะครับหยดน้ำล้อมรอบหน้าต่างเป็นบานวีโก้ นะครับนี่ฮะเสร็จใหม่ๆเลยนะครับนี่ ประประกันคุณภาพเลย คนไหนคิดจะซื้อบ้านเนี่ย ดูจากช่องไทยไทม์ดูจากกิติ แล้วมาบอกเจ้าของโครงการว่าดูมาจากกิตินะครับรีบโทรมานะครับใครโทรมาก่อนได้ก่อน เดี๋ยวไปถึงหน้างานเดี๋ยวเจ้าของก็จะทาสีลงสีให้อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชม นะภายในนะครับอ่ะ นี่คือภายในนะครับบันไดทางขึ้นนี่มีสามขั้นบันไดแสดงว่าบ้านหลังนี้สูงประมาณเจ็ดสิบเซนครับ ขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชม นี่ระเบียงครับประมาณสามเมตรคูณหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับมานั่งหนึ่งตัว นะครับฝ้าเพดานมีตีด้านกรอบนอกเนี่ยเป็นแนวเรียบ ด้านในก็เป็นฝ้าหลุมนะครับทรงยาวแปดเหลี่ยม นะครับมีการเก็บกรุเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับนี่ท่านผู้ชมดูนะฮะ บ้านหลังนี้นะครับเสร็จใหม่ๆไม่มีการวางค้างสต็อกเลยนะฮะท่านผู้ชม ทางเข้าบานประตูสไลด์นะฮะนี่บานประตูสไลด์นะครับ นี่เป็นประตูสไลด์นะฮะลื่นไหลเลยฮะทำบานประตูสวยงามครับ นี่ฮะผมเปิดบานประตูฮะความสูงก็ประมาณเกือบ อ่าเกือบสองเมตรอ่ะอ่าโอเคนะฮะเอาเป็นว่าสูงก็เดินเข้ามาได้นะครับบาน พอสไลด์เข้ามาในห้องนอนนะครับนี่ฮะ หน้ากว้างสามนะครับตัดไปแล้วเมตรห้าสิบนะครับก็เหลือ ห้าเมตรห้าสิบตัดห้องน้ำอีกเมตรห้าสิบท่านผู้ชม ก็จะเหลือสามเมตรคูณสี่เมตรแล้วยาวไปข้างหลังอีกนะฮะท่านผู้ชมก็มีพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำด้วย หน้าต่างบานสไลด์นะครับนี่ซ้ายขวานะฮะ ขวาภายในตีแนว เขาเรียกแนวอะไรฮะแนวตั้งครับด้านนอกตีแนวนอนนะครับแปดเหลี่ยมฝ้าหลุมลึกโปร่งสองหลุมนะท่านผู้ชม นี่ฮะท่านผู้ชมนะครับโอ้โหนี่ถือว่าสูงนะฮะ ไม้นี่ลงสีสวยนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือหน้าพื้นที่หน้าห้องน้ำนะครับนี่ฮะตีฝ้าภายในแนวตั้งนะครับผมฝ้าตรงหน้าห้องน้ำก็เป็นแนวเรียบนะฮะประตูทางเข้าห้องน้ำนะครับเป็นประตูบานลูกบิดนะครับ โอเคนะครับนี่เอา แล้วก็ห้องน้ำนะครับก็ขนาดนะฮะก็หนึ่งเมตร ห้าสิบคูณประมาณ เกือบเมตรแปดได้มั้ง นะประมาณนั้นนะเกือบสองเมตรนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสองเมตรละการขาดเหลืออะไรก็คุยกับเจ้าของโครงการแต่ว่าถือห้องน้ำโปร่งแล้วก็ตีสมาร์ทบอร์ดนี่ช่องเซอร์ช่องช่องระบายอากาศนะฮะเป็นกระจกเขาเรียกว่าบานกระทุ้งนะครับฝ้าเพดานนะฮะ ใช้แผ่นยิปซัมขอโทษทีนะสมาร์ทบอร์ดสมาร์ทบอร์ดครับแผ่นยิปซัมบอร์ดก็ตีฝ้านะครับผมโอเค สรุปบ้านหลังนี้ครับ นะฮะ ชี้เป้าซื้อบ้านครับวันนี้กิติก็อยู่ในโครงการของสำรวยค้าไม้นะครับเป็นโครงการขนาด ครัวเรือนนะครับเวลาทำบ้านทีก็ขึ้นทีสองหลังสามหลังไม่มีการแบบขึ้นเยอะๆนะครับก็มี หลังหลังแรกก็เมื่อกี้ขายออกไปแล้ว นะครับขนาดหกคูณหกขายออกไปแล้วพร้อมจัดส่งเดือนหน้านะครับหลังนี้ครับเสร็จใหม่ๆหน้ากว้างสามลึกเจ็ด ยี่สิบเอ็ดตารางเมตรขายสองแสน สองแสนเก้าหมื่นบาทบอกว่าดูมาจากกิติบอกเจ้าของโครงการพี่สำรวยว่าดูมาจากกิติ ลดให้หลักหมื่นจะกี่หมื่นใช้ความสามารถของลูกค้าครับโอเคนะฮะ หนึ่งระเบียงหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหน้าห้องน้ำมีพื้นที่ใช้สอยด้วยวางตู้เย็นได้เครื่องซักผ้าได้ เหมาะทำรีสอร์ทเหมาะทำที่อยู่อาศัยเหมาะจัดสวนเหมาะไปประกบบ้านหลังใหญ่หรือออกไปทำที่อยู่อาศัยครับท่านผู้ชม โครงสร้างไม้เต็งตัวเรือนไม้เนื้อแข็งขวาภายนอกตีแนวนอนหรือว่าแป้นเกล็ดด้านในตีแนวตั้งตรงครับท่านผู้ชมต่อไม้น้อยมากครับท่านผู้ชมกดติดตามให้ด้วยชี้เป้าซื้อบ้านไปก่อนเดี๋ยวดูหลังต่อไปครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ